ในเรื่องของปัจจัยที่ส่งผลต่อความเป็นองค์กรดิจิทัลของสถานศึกษา การเป็นองค์กรดิจิทัลของสถานศึกษา หมายถึงความสามารถในการใช้เทคโนโลยีอย่างบูรณาการ ในการดำเนินงานทุกมิติ ตั้งแต่การจัดการเรียนการจัดการเรียนรู้ไปจนถึงการบริหารงานทั่วไป การที่สถานศึกษาจะก้าวสู่การเป็นองค์กรดิจิทัลได้อย่างสมบูรณ์นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยปัจจัยหลายประการที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ ทั้งในมิติของผู้นำ บุคลากร โครงสร้างพื้นฐาน และวัฒนธรรมองค์กร จากการศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สามารถสรุปปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการเป็นองค์กรดิจิทัลของสถานศึกษา ได้ดังนี้ 1. ปัจจัยด้านภาวะผู้นำ ภาวะผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษา เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด และเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนสถานศึกษา ไปสู่องค์กรดิจิทัลอย่างแท้จริง ปัจจัยด้านภาวะผู้นำมีความสำคัญดังนี้ มีวิสัยทัศน์และกลยุทธ์เชิงดิจิทัล มีความมุ่งมั่นและการสนับสนุน ในการจัดการทรัพยากร ในการจัดสรรทรัพยากร ในการสร้างนโยบายที่เอื้ออำนวย ในการสื่อสารที่สม่ำเสมอ การเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง มีแนวทางคือการบริหารจัดการความต้านทาน ผู้นำต้องเข้าใจสาเหตุของความต้านทาน และมีกลยุทธ์ในการรับมือ เช่น การให้ความรู้ การฝึกอบรม การสร้างความเข้าใจถึงประโยชน์ และการให้กำลังใจ การสร้างแรงจูงใจ และส่งเสริมการมีส่วนร่วม การเป็นแบบอย่างที่ดี ทักษะดิจิทัลของผู้บริหาร ก็คือต้องเข้าใจศักยภาพของเทคโนโลยี มีการกำกับดูแล การนำเทคโนโลยีมาใช้ มีการใช้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจ และมีการสื่อสารกับผู้เชี่ยวชาญ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในเรื่องของปัจจัยด้านบุคลากร ต้องคำนึงถึงความพร้อมและทักษะดิจิทัลของบุคลากร ทัศนคติและการเปิดรับการเปลี่ยนแปลง โดยการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เชื่อมั่นในคุณค่าของเทคโนโลยี ความยืดหยุ่น และการรับมือกับความไม่แน่นอน จะต้องมีการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษาต้องจัดโปรแกรมการอบรม และการพัฒนาทักษะดิจิทัล ให้กับบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ และหลากหลายรูปแบบ ต้องคำนึงถึงปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยี ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการเชื่อมต่อ เช่น อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และต้องเสถียร ระบบเครือข่ายภายใน การมีระบบเครือข่ายไร้สาย Wi-Fi ที่แข็งแกร่ง และสามารถรองรับการเชื่อมต่อของอุปกรณ์จำนวนมาก พร้อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องมีอุปกรณ์ดิจิทัลที่เพียงพอและเหมาะสม มีซอฟต์แวร์และแพลตฟอร์มที่เหมาะสม เช่น ระบบการจัดการเรียนรู้ ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหาร เครื่องมือสำหรับการทำงานร่วมกันออนไลน์ ซอฟต์แวร์เฉพาะทาง ต้องคำนึงถึงความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ โดยมีมาตรการป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ การจัดการข้อมูลส่วนบุคคล การสำรองข้อมูล ต้องมีการบำรุงรักษาและการสนับสนุนทางเทคนิค โดยการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต้องมาพร้อมกับการดูแลอย่างต่อเนื่อง ได้แก่บุคลากรสนับสนุนด้านเทคนิค การอัปเดตและการปรับปรุงระบบ ปัจจัยด้านวัฒนธรรมองค์กรและการบริหารจัดการ ต้องคำนึงถึงวัฒนธรรมที่เปิดกว้าง และส่งเสริมนวัตกรรม โดยการเปิดรับการเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ การเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในการบริหารจัดการโดยใช้ข้อมูล โดยการเก็บรวบรวมข้อมูล และการจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบ การวิเคราะห์และตีความข้อมูล ความโปร่งใสและการถึงข้อมูลที่เหมาะสม การสื่อสารและการทำงานร่วมกัน โดยคำนึงถึงช่องทางการสื่อสารที่หลากหลายและรวดเร็ว เช่น Zoom Microsoft Teams การทำงานร่วมกันแบบทีมเสมือนจริง การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ความยืดหยุ่นของโครงสร้างองค์กร โดยคำนึงถึงโครงสร้างที่คล่องตัว การกระจายอำนาจในการตัดสินใจ การบริหารจัดการโครงการ ปัจจัยด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน โดยการบูรณาการทักษะดิจิทัล และทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ในหลักสูตร โดยการปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัย การบูรณาการทักษะดิจิทัล การพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 การเรียนรู้แบบบูรณาการ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการสอน โดยการเน้นการเรียนรู้แบบผสมผสานหรือ blended learning การเรียนรู้แบบออนไลน์ การเรียนรู้แบบโครงงาน การเรียนรู้เฉพาะบุคคล การใช้เครื่องมือ AI เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ ต้องมีการส่งเสริมพลเมืองดิจิทัล โดยคำนึงถึงจริยธรรมดิจิทัล ความเข้าใจในความเป็นส่วนตัวของข้อมูล ความปลอดภัยทางไซเบอร์ ปัจจัยเหล่านี้มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และต้องได้รับการพิจารณา และพัฒนาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้สถานศึกษาสามารถก้าวสู่การเป็นองค์กรดิจิทัลที่แท้จริง และยกระดับคุณภาพการศึกษาได้อย่างยั่งยืน เดี๋ยวพบกันในหัวข้อต่อไปครับ